ลดแป้งนะแล้วลดน้ำตาลลดอาหารหวานนี่อันนี้ทำได้อยู่แล้วโดยทั่วๆไปอ่ะ เราก็กินให้น้อยลงแล้วก็ อยากจากเดิมเนี่ยเป็นคนชอบกินธัญพืชเนี่ยก็ เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วธัญพืชเองก็มีแป้งเยอะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบฟักทองเผือกมันข้าวโพดลูกเดือยที่ชอบกินเนี่ย นะมันก็มี สารอาหารเนี่ยจะคล้ายๆกับข้าวเหมือนกันข้าวขาวเหมือนกันนะแล้วก็ตอนหลังก็มาปรับกินข้าวที่เป็นข้าวที่เป็น มีกากใยข้าวกล้องข้าวไม่ขัดสีอะไรเงี้ยครับเราคิดว่าน่าจะช่วยแล้วก็ลดปริมาณลง ขณะเดียวกันก็จะเพิ่มการกินโปรตีนให้มากขึ้นนะ แล้วก็ไขมันก็พยายามกินได้แต่ว่าต้องไม่ให้เกิน 10% ของปริมาณอาหารทั้งวัน กินโปรตีนทั้งไข่ทั้งนมทั้งเรื่องเนื้อสัตว์แล้วก็เนื้อปลา ให้มากขึ้นจะลองกินเป็นอาหารหลักขณะเดียวกันเรื่อง ผลไม้ก็เดิมก็เป็นคนชอบกินผลไม้เยอะกินนี่โดยเข้าใจว่ามัน เป็นความหวานธรรมชาติแต่ที่จริงมันคือน้ำตาลนั่นเองใช่ไหมแล้วก็น้ำตาลก็มีหลายประเภทตามหนังสือที่แนะนำเนี่ยเดี๋ยวลองดูแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง เดิมอย่างเช่นลดกิน ชอบกินแตงโมเยอะอะไรกินก็พบว่าแตงโมประมาณ8คำชิ้นคำอ่ะใช่ไหมคือกินเข้าไป8ชิ้นมีคุณค่าทางอาหารเท่ากับข้าว1ทัพพี กินลองกอง6ลูกก็เท่ากับข้าว1ทัพพีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ อาจจะต้องปรับเรื่องพวกนี้นะ แล้วก็โปรตีนก็พยายามกินให้ได้ สมมติว่าหนัก70เนี่ยก็จะได้ต้องกินให้ได้ประมาณ70กรัมของโปรตีนแต่ว่าถ้าออกกำลังด้วยก็อาจจะต้องเป็น120ถึง140กรัม โปรตีนอย่างไข่ลูกหนึ่งก็จะมีโปรตีนประมาณ6ไข่ไก่เงี้ยไข่ลวกนะเราเลี่ยงการทอดเนี่ย ก็ประมาณ6นมกล่องหนึ่งก็ประมาณ9นมถั่วเหลืองที่กินกันประจำอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็น สารอาหารที่เข้าไปช่วยสร้างตัวกล้ามเนื้อ